ก็สวัสดีนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง L-Toon Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ แนะนำการ์ตูนน่าอ่านนะครับ มังงะน่าอ่านเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้เป็นกระแสมากๆนะครับ นั่นก็คือเรื่องนี้ครับ Kaijyu no.8 นะครับผม เป็นลิขสิทธิ์ของทางสยามอินเตอร์คอมิกนะครับ ตอนนี้นะปัจจุบันที่ผมมาแนะนำเนี่ยออกถึงสองเล่มแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องเนี่ยโดยย่อนะครับ อันนี้จะไม่ขอ spoil มากนะครับ เรื่องโดยย่อเนี่ยพระเอกนะครับเป็นอ่าเป็นหน่วยกำจัดเศษซากไคจูนะครับ แต่ว่าความฝันที่แท้จริงของพระเอกเนี่ยเขาอยากที่จะเป็นหน่วยกำจัดนะครับ หน่วยกำจัดไคจู ซึ่งเขาเคยได้สัญญากับผู้หญิงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไว้นะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยเขาได้สัญญากันไว้ว่าเขาเนี่ยอยากจะเป็นหน่วยกำจัดไคจูนะครับ แต่แล้วเมื่อเขาโตมานะครับ เด็กน้อยผู้หญิงคนนั้นอะตอนเนี้ยได้เป็นหัวหน้าหน่วยกำจัดไคจูแล้วนะครับ ส่วนเขาเนี่ยก็ยังอยู่เพียงแค่หน่วยเก็บกวาดซากไคจูอยู่นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมอ่านจบแล้วผมอ่านผมอ่านไปสองเล่มแล้วที่ออกมาล่าสุดเนี่ย แล้วผมก็ชอบมากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปเล่มก่อนว่ารูปเล่มเป็นยังไงนะครับ รูปเล่มหน้าปกก็จะประมาณนี้นะครับ ปกหลังก็เป็นหน้าเป็นรูปต่อแบบนี้นะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้า บาทนะครับ มาดูปกในกันบ้างนะครับ ปกใน จะมีลูกเล่นแบบนี้นะครับ ตัวพระเอกเนี่ย <coughs> ไม่อยากสปอยเลย ตัวพระเอกเนี่ยจะพลัดจับผลูนะครับ สุดท้ายคนที่อยากกำจัดไคจูนะครับ กลับได้เป็นไคจูเสียเองนะครับ เขาจะแบบไม่อยากสปอยจริงๆครับ ก็จะมีลูกเล่นประมาณนี้นะครับ นี่คือตัวพระเอกนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นเนื้อเรื่องส่วนหนึ่งของของเล่มนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูที่เล่มสองกันบ้างนะครับ เล่มสองหน้าปกก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เป็นภาพต่อเหมือนกันนะครับ ถ้ากางออกมา ข้างในก็ยังเป็นสีเหลืองดำเหมือนเหมือนกันนะครับ ก็จะมีลูกเล่นของเขานะครับ ทีนี้มาดูที่ขนาดเล่มนะครับ ของสยามอินเตอร์คอมิกนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องแรกที่ผมสะสมของสยามแล้วเป็นรูปเล่มที่ที่ไม่เหมือนใครนะครับ จะให้เทียบกับตัววันพีซนะครับ ที่เป็นรูปเล่มปกติของสยามทั่วไปนะครับ จะเห็นว่าตัวเนี่ย ตัวไคจูเนี่ย เขาสูงกว่านะครับ เขาสูงกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ว่า ความกว้างนะครับ ความกว้างเขาก็จะสั้นกว่า สั้นกว่าเหมือนกันครับ แต่กระดาษเนี่ยค่อนข้างดีนะครับสำหรับราคา เก้าสิบห้า บาท เดี๋ยวจะให้ดูลายเส้นข้างในนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเผื่อคนที่สนใจอยากที่จะอ่านการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าอยากเห็นลายเส้นข้างในนะครับ นี่ครับเปิดมาหน้าแรกจะเป็นหน้าสีอย่างนี้ครับ สวยงามครับ แล้วก็นี่คือลายเส้นนะครับ ผมว่าสวยนะ สวยเลยทีเดียวให้กลิ่นวันพัทแมนด้วยไหมวันพัทแมนนะครับกลิ่นอายวันพัทแมนแล้วก็ My Hero นะครับ My Hero Academia ครับนี่ครับ ภาพวาดออกมาได้สวยเลยครับ ก็อยากแนะนำนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาการ์ตูนที่สนุกสนุกนะครับ ก็อยากแนะนำเรื่องนี้เลยเพราะเพิ่งออกมาสองเล่มด้วยแล้วก็ยังตามเก็บกันได้อยู่นะครับ
สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ